สวัสดี FC ทุกท่าน มื้อนี้วันที่8มิถุนา เฮามาเบิ่งหวยลาวชุด4ตัว3ตัวพี่น้อง ชุด4ตัว ก็จะได้6 9 7 0พี่น้อง 6 9 7 0 3ตัวก็จะได้6 9 0 9 7 0คืองวดวันที่8/6 5กะ FC ลอง เอาไปพิจารณาเบิ่งพี่น้องหวยลาวงวดวันที่8เดือน6 65 4ตัว3ตัว ส่วนชุด2ตัว แอดลงไปแล้วกะไปเบิ่งคลิปย้อนหลังพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กะโชคโชคมันๆก็ให้ แตก3ตัว4ตัวพี่น้อง